ค่ะเมื่อนี้พ่อกันก็ส่งตาลน่อยๆ
โอ้จะขายอย่างไรเย่นะ
ผู้ใดเอาอีปูมา
เนาะ อันนี้แม่เพิ่น อันนี้เฮ็ดจักอย่างนี่
อันนี้เฮ็ดได้ยางว่าเฮ็ดสี่อย่าง
น้าหอย
เบิดแล้วมุกหนูก็เบิดแล้ว
อันนี้ น้าหอยนี่ปกติเพิ่นจะขายทางพุ่น
ผู้คนมุกหนู มุกหนูตั้งไว้พุ่น
ยามแลงอันนี้เพิ่นขายทั้งเช้าทั้งแลงเนาะจึงได้เงิน
โอ้สั่งได้เป็นดาราคลิปแต่ค่ะ
อันนี้นะอ้ว
สวัสดีค่ะ
นี่ FC ของหวานในเด้อนี่ค่ะนี่
FC ของหวานนะคะกับข้าวกับม
ถุงจักบาทละเอียดมา
ตำนานเด้อนี่อันนี้น้าอุค่ะ
ี จ้า
ผู้ใดเอาอีปูมาค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้น้าหอย อันนี้ตาลก็ลงมา
คนให้กินหน่อยๆนะอีหลา
อีปูกับมีแล้วค่ะ
ตาลลงมาว่าจะทำความสะอาดตลาดเอ็นบ่
ปูกับไง
โอ้
ถุงละเช้าอ่ะน่ะ
เจ้าเลี้ยงบ่
ถุงละ
เจ้าเลี้ยง
โอ
จักบาท
บ่
้ได้บักหลายนึง
นี่บอกอันว่าเลี้ยงปู
20 บาท นี่ค่ะ20 บาทบ้านน้ำลาขายถึกๆก็เป็นตาซื้ออยู่เนาะ
ของบ้าน
ซื้ออีปูปนกันนะหมดแรง
เมื่อวานนี่
เอาไปนั่ง
ปนใส่
ซื้อ
คนแน่
ป่า
แกงเห็ดเมื่อวานนี่ซื้อแกงเห็ดปวก
กบ
50 บาทได้บักหลายเนาะ
50นะ
นี่ค่ะภารกิจของเราขยะ เต็มมากก็สิกวาด มันแล้วซะก่อน ฟังทางพุ่นอีก หลายอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตกวาดขยะก่อน เอาขยะล่อหน้าตลาดซะก่อนค่ะ
นี่หนูไม่ได้เป็นจิตอาสาบอกเลย
เป็นยังวันแล้วไง
ปวด
เราเป็นจิตอาบวช จิตอาบวชแล้วก็ต้องว่า
ไปถอนออก
ถ้าเรามาอยู่เด้อปวดแขวนี่ ไม่ไงเบาหวานเขาถอนให้บ่
อ๋อค่ะ
เป็นยาแก้อักเสบลงไหนก็เจ็บปวด ไปกันเลย
ไอ้ ตั้งอยากไปบวมซื่อๆยังตายเนาะ
ไอไปเด้อ มันมาเฮ็ดเอาแต่ยาแก้ปวดหัวเพียโลด
เขาเอาแต่อยากแก้ปวดให้
เคยไปแล้วมันเจ้าปวดไม่ไงจังไป มันเจ้าจะปวดเขาไม่ให้
หาหมอละหาหมอขาเลยหมดแล้วไปโรงพยาบาลกันเขาอยาก หมอขา
เจ้าอย่าคิดว่าสิไปหาหมอโรงพยาบาลเขาบ่เฮ็ดหยังให้เขาเอาแต่ยาแก้ปวด
หาหมอขาเลย
อดสาเอาแม่กินยาแก้ปวดไปค่ะ ข้อยเคยปวดอยู่ มันเอาบ่อยู่ เอาบ่อยู่เอาบ่อยู่
บ่ส่วนที่เป็นแคปซูลเป็นเม็ดยาวๆน่ะ เป็นเม็ดยาวๆแม่ยาพาราแก้ปวด ลูกหนังโอ้ยแห้งกว่า กินลงหวานนี่เม็ดเดียว
กินแล้วล่มทวนแล้วแหละ
เม็ดเดียวเงางูเงางา กับทรมานค่ะกับมันปวด
แม่ปวดแขว เขาเคยปวดแล้ว
ปวดเขา เฮ็ดงานนำกัน
นุ่งน้ำกันได้ นุ่งน้ำกันได้เนาะ
เสื้อผู้ไทยนั่น เสื้อผู้ไทยนั่น เขาย่ำเขาไปหยัง เขานุ่ง เขาฟ้อน ว่าเขาบ่อยาก เป็นแยกเป็นบ้านสามไทย ให้ตัวเขาตัดให้ก่อนเขารู้จัก เด้อ
เหลือฝั่งเดียวค่ะ ฝั่งตรงข้ามเนาะ อันนี้ถังขยะก็เต็มละ แม่เขียวมาซอยเหมือนเดิม เพิ่นมาตลาดคู่มื้อเนาะ เพิ่นมาส่งหลานเพิ่น อันฝั่งทางพู้นน่ะจูบน้องเด้อค่ะเด้อ เพิ่นอยู่นั่นล่ะ อันนี้รถโจก รถอันนี้มาหยัง เพราะว่าอันเขาเจ้าว่าเขาเจ้ามีงบ 200,000 เขาเจ้าสิลอกคลองไหมค่ะ แล้วก็เฮ็ดศาลหม่องออกกำลังกายแหม สวนสาธารณะแหม ให้คนแล่นออกกำลังกายยามมื้อแลงซี้แหมค่ะ เขาเจ้าก็สิลาดปูนลาดหยัง มีไฟจบเจือ งบ 200,000 ค่ะ โอ้ เจริญไปหน้าค่ะ อยู่ตลาด อยู่หน้าตลาดสิเจริญไปหน้า มีคนออกกำลังกาย แต่ว่าอันดับแรก เราทำความสะอาดของเรามันแล้วก่อน เพราะว่าแดดก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ฝั่งทางพู้นเรียบร้อยแล้ว สะอาดแปน อันแม่เขียวว่าตั้งแต่หลานนี่บ่มีไผกวาดจักเทื่อว่าซั่น แม่ค้าก็เริ่มหลายแล้ว เอาโต๊ะมาจองไว้เนาะ เพราะว่าแม่ค้าหลาย ยามผู้ใดมาทันเขาเจ้าก็มาตั้งโต๊ะบ่ทัน เขาเจ้าก็เลยเอาโต๊ะมาตั้งเป็นที่ของไผของมันเลย ต่อไปก็สิยาวเฮ็ด หม่ององค์การเก่านี่ก็ ปู่บ่ พ่ออีพ่อบ่ เพิ่นบริจาคให้องค์การ บริจาคให้หลวง แต่ว่าหล้าก็เลยมีสิทธิ์อันได้อันเฮ็ดอันตั้งโต๊ะหน้าตลาดแหม เขาเจ้าก็สิว่าเริ่มแรก เอ้า คือมีอันค่าตลาดก็เก็บเอา อันบ่แม่นที่ฮอดอันหน้าตลาดเจ้าของคือมาเก็บได้ อันนี้คือที่หลวง ที่หลวงอยู่ค่ะ แต่ว่าปู่เพิ่นบริจาคให้หลวง เพิ่นก็เลยมีสิทธิ์อันเอาโต๊ะมาตั้งได้ เก็บค่าแผงได้คือเก่า ไปโรงเรียนบ่ค่ะ นี่ ยาวเหยียดพุ่นค่ะ ทางในก็ยาวคือกัน ปลูกอันป่ากล้วยแต่ว่าบ่เบิ่งจักเทื่อ ปลูกถิ่มไว้ซื่อ อันคนเฮ็ดจุบเจือน่ะ ได้ขายฮอดใบตอง ได้ขายฮอดหมาก ได้ขายฮอดอันหยวก อันจักมันสิเฮ็ดหยังแหน่เนาะ นี่แม่เขียวมาเฮ็ดซอยค่ะเหมือนเดิม กวดขาดออกมาซะก่อน กวดออกมาซะก่อน ก็จั่งใส่ถังขยะ เดี๋ยวขออนุญาตกวดก่อน ป๊าด เอารถไปโรงเรียนพร้อม <laughs> แล้วก็จ้างไปโรงเรียนตัวนี้
จะน้อยเขาขึ้นมา
บ่ คนรอเอารถไปโรงเรียนค่ะ
ไม่อยากไปเรียนได้เก็บหำมากัน
เอาไปอิหยัง รถสายตา
ตัวไปเก็บหำเก็บทองตัวไป
หัวดีแต่น้อยเนาะนี่เนาะ อ่ะ ไปใส่มัน จักไร
ห่วย
ไปแล้วมีพรบ่
ว่าหลายไรอยู่แหล้วเนาะ
ได้จ้างนี่บ่
บ่ได้จ้างแล้วเนาะว่าง
ก็บอกยายเต้ไปเสียบมันน้ำเนี่ย
โอ้แม่
<laughs> เอายายเต้ได้มันเป็นหลา
ก็นั่นแล้วยาย
เรามากวดขยะ แปลนบ่ แปลนตาบ่
ดีแล้ว
ไม่เขียวมาซอย
หน้า
เออคุณค่าเรือมองเนื่องมาท่านละแล้วอยู่ มันยาวโผดเนาะทางผมสกปรกไม่เขียวซอย เดี๋ยวขออนุญาตปั่นไปกวาดขยะก่อนนะคะเด้อกวาดขยะแล้วเรียกกันสิเมื่ออาบน้ำกินข้าวแล้วก็จะเอาอีขาวไปล้างเพราะมันสกปรกค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเด้อบ๊ายบาย